คุณตาวัยหลังเกษียณ พลิกวิถีชีวิตสู่เกษตรกร หันมาปลูกอินทผลัมพันธุ์บาฮี ในพื้นที่บ้านเกิดอำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานี พื้นที่ 2 ไร่เศษ
ไปหาที่อื่น
เปิดสวนให้ชมพร้อมจำหน่ายผลสดรสหวานกรอบหอม สร้างรายได้งามต่อฤดูกาลหลักแสนบาท ที่สำคัญการปลูกไม่ใช้สารเคมี
อืม
ผู้บริโภคสามารถเก็บผลทานสดได้เลย นายดำรงจันทวรรณ อายุ 83 ปี เลขที่ 2/1 หมู่ 7 ตำบลทุ่งนาไทย อำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานี
ก็ยังไม่ค่อยเป็นไง
เผยถึงแรงบันดาลใจในการผันตัวสู่เกษตรกรว่า ตนเองมีใจรักในงานเกษตร จึงศึกษาวิธีปลูกอินทผลัมจาก YouTube ด้วยตนเอง ก่อนลงมือทดลองปลูกพันธุ์บาฮี ผลสีเหลือง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมจากต่างประเทศ ด้วยต้นกล้าแบบเพาะเนื้อเยื่อ จนสามารถปลูกได้สำเร็จและเริ่มให้ผลผลิตติดต่อกันเป็นปีที่สอง นายดำรงเล่าว่า อินทผลัมในสวนปลูกมาแล้ว 5 ปี
อ่อนๆอย่างเงี้ย
เริ่มเก็บผลผลิตเป็น
อ่า
แล้วก็มี
ปีที่สอง
โรยออกมาแล้วบีบให้มันฟูฟุ้งนะฮะ
พันธุ์เด่นคือพันธุ์บาฮี มีผลกลมรี
อ๋อ
เกสรมันฟุ้งอ่ะ
สีเหลืองทอง
แล้วเราไปเอาเกสรจากไหน
เฉลี่ยน้ำหนัก
เกสรจากต้นตัวผู้
15-17 กรัมต่อผล
ต้นตัวผู้ใช่ไหม จากช่อดอกเขาเนี่ยนะ
มีรสชาติหวานกรอบ
ช่อดอก
กลิ่นหอมอ่อนๆไม่
อ๋อแล้วก็มาใส่ตัวเมีย
มันใส่ตัวเมีย
ฝาด
ไอ้เราจะสังเกตยังไงว่าตัวไหนมันต้นตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
รับประทานสดได้ทันที ปลูกโดยใช้ปุ๋ย
มันจะผิด
ถ้ามัน
อินทรีย์จากมูลวัว
กันและผิดกันครับ
อืม
และมูลไก่
ต้นตัวผู้จะเป็น
พร้อมดูแลด้วยระบบการให้น้ำอย่างพอเหมาะ
ช่อใหญ่ๆเนี่ยใหญ่เท่ามะพร้าวใหญ่จันมะพร้าว
ใช้เทคนิคผสมเกสรเองทุกต้น และห่อทลายด้วยถุงตะข่าย เพื่อป้องกันแมลง พร้อมโรยแป้งช่วยให้ผลผลิตสีสวยสม่ำเสมอ อินทผลัมหนึ่งต้นสามารถให้ผลผลิตได้ 3-5 ทลาย
ลองเม็ดนะ
ทลายละ
ได้เลยครับ
7-10 กิโลกรัม ใช้เวลาเพียง
มันจะมีติดฝัก
45 วันหลังผสมเกสร
อืม
ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว
มันเป็นสายพันธุ์ค่อยครับ
โดยในฤดูกาลนี้แบ่งการเก็บเกี่ยวเป็น 2 รุ่น
เป็นไงบ้าง
รุ่นแรกเก็บแล้วประมาณ 20
จะออกฝาดนิดๆอย่างที่
ฝาดฝาดดีเลยนะ
ต้น
ลุงบอก
รุ่นที่ 2 อีกประมาณ 10 ต้น โดยผลผลิตสามารถเก็บเกี่ยวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ปัจจุบันมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด
ความหวานนี่สู้สีเหลืองได้ไหม
สั่งจองผลผลิตล่วงหน้าจำนวนมาก
อ๋อนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
บ้านนี้ครับ
โดยจำหน่ายผลสดหน้าสวนจะขายกิโลกรัมละ
บาฮีใช่ไหม มีกี่สีครับ
100 บาท
ย้อนไป5 ปีฮะ
ประมาณ5 ปีเนาะ
ประมาณ5 ปีย้อนไปฮะ
อืม ไอตอนปลูกนี่เราคาดหวังยังไงฮะให้มันออกผลผลิตมา มีราคาดีขนาดไหน
ก็ตอนแรกเขายังไม่เคยมีปลูกเท่าไหร่โอ้โห
อ่า
โลตั้ง400 500ครับ ผมเริ่มปลูกแล้ว
อ๋อ
<laughs> มาตอนนี้ราคาถูกเลย
คือ คือเรารู้ข่าวใช่ไหมว่ามันจะ
ครับครับครับ ฮะ
ราคาแพง
ครับแพง ผมก็เคยไปซื้อกินที่นครสวรรค์อะ
อ่า
โลตั้ง400ผมซื้อ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วตอนปลูกเราจะคาดหวังราคาจะได้เท่านั้นใช่ไหม
ครับ
เออ และตอนออก ปีแรกๆนี่เราขายได้ราคาไหมครับ
ปีที่แล้ว200โล 200
ปีแล้วก็เหลือ200แล้ว
ครับปีนี้เหลือ100เดียว
อ๋อก็เพิ่งเก็บมาประมาณ2 ปี
ครับ
แล้วพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรบ้างอะ
จะมีเนี่ยบาฮี
อืม
คาซี่
อืม
แล้วก็ นาวาเดอร์
นาวาเดอร์
ทัชมาฮาน
ทัชมาฮาน
4,000 4สายพันธุ์
อ๋อแล้วพันธุ์ที่นิยมเนี่ยมีพันธุ์อะไรฮะ
ก็มีนี่บาฮีบาฮีครับ
ที่คิดว่านิยมบาฮี
เพราะว่าอะไรครับ
อืม ไงฮะรสชาติว่าไงบ้างคนกินเขาบอกให้
เขาก็เนี่ยชอบบาฮี
อืม
คนเป็นซื้อนะฮะ
ลักษณะเด่นมันมีเป็นยังไงบ้างรสชาติ
ก็หวานกรอบ
หวานกรอบนะ
ครับ
อืม แล้ว ตอนนี้ลูกค้าที่มาซื้อในส่วนใหญ่มาจากไหนบ้างฮะรับรู้ข่าวสารยังไง
ก็ โดยมากจากอุทัยก็เข้ามา
อ่าฮะ
อุทัยก็มาซื้อ
อืมจากอุทัย
ครับ กรกฎาเลยครับ
ประมาณกรกฎา
ครับกรกฎา
จะไปหมดเดือนไหนฮะ คิดว่า
ประมาณสิงหาปลายเดือน
สิงหาคม ปลายปลายเดือนเนาะ
ครับ
อืมฉะนั้นคนอยากรับทานก็ต้องมาช่วงนี้
ช่วงนี้ครับ
อ๋อ แล้วถ้าคนเขามาที่สวนจะมาซื้อเนี่ยเขาสามารถที่จะเดินชิมดูได้เลยหรือเปล่า
เชิญชิมเลยนะครับเพราะไม่มีสารพิษ
อ่าฮะ ไม่มี
กางมุ้งแล้วก็กระดาษครอบอีกทีไม่มีสารพิษมันจะใช้สารพิษเลยครับ
อ๋อ
ชิมได้เลย
เรากางมุ้งให้ช่วงไหนครับเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มโน้มเลยฮะแต่โน
กัน อ๋อ้
มไม่โน้มจันทร์อ่ะ
โน้มจันทร์
ครับโน้มจันทร์แล้วก็ โน้มจันทร์กับกระดาษ
อืม
คลุมเลย
คุมได้เลย
ครับ บ่มสี
อ๋อ ก็ชัวร์เลยของเราขาดสารพิษแน่ๆไม่มี
ครับไม่มีสารพิษครับ
การดูแลปลูกจะยากไหมครับต้นพวกเนี้ย
ก็ พอสมควรครับ
เออ
เขาต้องคอยดูแลหรือว่าจะเป็นต้นหนอน
เออ หนอน
ด้
ด้วงนะ
วงแรด
โอ้ ไอ้ด้วงกินมะพร้าวเนี่ยนะ
ครับขนาดไหนนะครับ
โอ้
ด้วงมะพร้าวนะ
แล้วเรา ป้องกันกำจัดยังไง
ใช้ลูกเหม็นแขวนใน
เออ
พลาสติกอะขนาดแขวนไม่ยอดนะใช้ลูกเหม็นแขวน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อถ้ารู้เป็นแฟน
ครับ
ไล่ได้เหรอ
ไล่เขาละลายอะ
อ๋อ
ลวดผูกคอแล้วก็ลูกเหม็นใส่ในขวด
ลูกเหม็นใส่
แล้วเจาะรู
เจาะ
ให้กลิ่นออก
อ๋อ โอเค